เรื่องราวของลุงหมีปุ๊กับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของหลาน หนึ่ง ความสนุกและความรู้ที่ไม่มีขีดจำกัด วิทยาศาสตร์เป็นทางออกสำหรับการเรียนรู้และสนุกสนานหลานลุงหมีเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์สามารถเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความรู้และความสนุกของเด็กได้อย่างไม่เหมือนใคร ลุงหมีเดินทางมาเยี่ยมครอบครัวลูกสาวที่อเมริกาและเห็นว่าหลานเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้มีเรื่องพูดคุยกับหลานมากขึ้นเมื่อสองปีก่อน ลูกสาวของลุงหมีสอนให้หลานรักการอ่านหนังสือทุกไตรมาส จะจัดชั้นหนังสือตามธีมต่างๆ ให้เป็นส่วนกลางของบ้านทำให้หลานมีโอกาสได้อ่านหนังสือต่างๆ ที่สนุกสนาน และมีความรู้มากมาย หลานชายคนเล็กอายุ แปด ขวบชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับสารเคมี ซึ่งมีตารางแสดงตัวอักษรย่อของสารเคมีและคุณสมบัติของสารต่างๆ หลานเลคเชอร์เรื่องนี้ให้คุณตาฟังทำให้คุณตาได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเคมี หลานชื่นชมไอน์สไตน์ที่เขียนสูตรคณิตศาสตร์ไว้ในห้องบรรยายทำให้หลานอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ และนักวาดรูปประกอบด้วยหลานวาดรูปองค์ความรู้ต่างๆมาใช้บรรยายให้คุณตาฟัง และเล่าถึงความต้องการของตัวเองที่อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์สายเคมี ลุงมีสงสัยว่าหลานวาดรูปสื่อความหมายอะไรผู้เชี่ยวชาญสายเคมีตอบว่าเป็นกระบวนการเร่งปฏิกิริยากระบวนการสร้างโปรตีนต่างๆ ซึ่งเป็นความรู้วิทยาศาสตร์เกินระดับม.ปลายทำให้ลุงหมีและคุณตาได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเคมี หนังสือเกี่ยวกับจักรวาลก็เป็นหนังสือที่หลานรักชอบอ่านอยู่เสมอ ซึ่งเข้าทางกับความสนใจของคุณตาเพราะชอบหัวข้อนี้ ด้วยลุงหมีแนะนำเพลงชุด Space Music ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในวัฒนธรรมสังคมของจักรวาล หลานรู้จัก Black Hole และ Wormhole ใน Universe ทำให้ลุงหมีเล่าถึงปรากฏการณ์ของ White Hole ซึ่งมีคุณสมบัติทางทฤษฎีตรงกันข้ามกับ Black Hole หลานได้ดูคลิปที่มีนักวิทยาศาสตร์คาดคะเนไว้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้า Black Hole กับ White Hole ปะทะกันทำให้หลานเป็นเพลินอย่างสนุกสนาน ความสนุกครั้งนี้ปิดท้ายด้วยการเปิดดูหนังสือคู่มือหนังเรื่อง Star Wars และได้รับการอนุญาตจากลูกสาวว่าจะดูซีดีหนัง Star Wars ในช่วงวันหยุดเรียนเสาร์อาทิตย์ แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานและมีความรู้มากมาย แต่เมื่อพูดถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มันก็มีข้อเท็จจริงที่อาจทำให้คนใหม่ๆ หรือคนที่ไม่เคยเข้าใจเกินไปมีความเข้าใจแบบไม่ถูกต้อง หรือมีความคิดที่แตกต่างกันอยู่บ้างคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอยากแชร์หรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางคนเลย